นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะครับสวัสดีปีใหม่เนี่ยครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขความสมหวังนะฮะ คิดอะไรเนี่ยก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ชมเกี่ยวกับสะบัดหน้าพิมพ์ ฐาน บัวฟันปลานะครับ ฐานบัวฟันปลา นะครับ ฟันปลาใหญ่ข้างนะครับ เล็กข้างนะฮะ พิมพ์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพิมพ์หนึ่งของพิมพ์สะบัดหน้านะครับ เป็นภรรยานะฮะ เป็นภรรยา นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์หนึ่งที่ถือว่าของแท้ๆเนี่ยถือว่าหายาก นะครับ ผมได้มาประมาณเอ่อองค์นี้น่าเป็นองค์ที่สามแล้ว นะครับ องค์ที่สามแต่ว่า เอ่อของการเล่นนะฮะของการเล่นนะครับ เพราะว่าเจอแต่ละองค์เนี่ยผมอะบางครั้งเจอแท้ๆบางครั้งเราซื้อไม่ได้เพราะเขาตีแพง นะฮะ อ่ะองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นองค์หนึ่งที่ดูง่าย นะครับ ผมได้องค์ของปลอมมาองค์หนึ่งฮะ นี่ ก่อนจะไปเปรียบเทียบให้ชมกันนะ องค์นี้เนี่ยผมโดนมาเมื่อปีที่แล้วฮะ นะครับ ผมโดนมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ ผมเนี่ย นะครับได้เก็บเอาไว้นะครับ ไม่ได้ขายออกไป นะครับหนึ่งปีฮะ หวังว่า จะเจอองค์แท้สักองค์แล้วมาเปรียบเทียบกับองค์นี้ <coughs> สรุปฮะปีหนึ่งฮะ ผ่านไปปีหนึ่งปีนิดๆนะครับมาเจอองค์แท้เนี่ยฮะ นี่ครับเวลาห่างกันหนึ่งปีนะฮะมาเจอองค์แท้ นะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูฮะว่า เอ่อที่ผมบอกให้จำพิมพ์จำสัดส่วนเนี่ยมันมีความหมายยังไงนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าพิมพ์เขาเนี่ย มีความเอ่อสัดส่วนที่ความร่ำของพิมพ์เนี่ยความเป็นมาตรฐานของพิมพ์เนี่ยแตกต่างกันมากเห็นไหมครับมีความแตกต่างกัน สัดส่วนที่เล็กและใหญ่ความแตกต่างกันความร่ำของหน้าอกเป็นไงฮะมีมิติเห็นไหมฮะองค์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนมีการใช้มานะครับมีการใช้มาแต่ว่าเหมือนว่าตรงมือเนี่ยนะครับมีการถูกสูเขาเรียกว่ามีการสี มีการสีมากมากกว่าตรงหน้าอก นะฮะแต่ว่า จะเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับมีผิวที่เปิดการใช้เห็นไหมองค์นี้เนี่ยมีรอยถลอกเห็นไหมครับ รอยถลอกพวกนี้เนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าห้อยคอถ้าห้อยคอ นะครับพวกรอยถลอกพวกนี้จะเกิดยากมาก นะครับเพราะฉะนั้นจะโดนพวกเหงื่อมากกว่า นะครับพวกเหงื่อกัดแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเข้มขึ้น แต่พอคาดเอวเมื่อไหร่เนี่ย นะครับสีที่มันโดนเนี้ยมันโดนขัดด้วยอะไรฮะเข็มขัดนะครับเข็มขัดบ้าง แล้วก็พวกหมุดของกางเกงบ้าง นะครับมันทำให้ผิวเปิดฮะ นะครับมันทำให้ผิวเปิด นะครับเห็นไหมฮะทำให้ผิวเปิด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การการใช้คาดคาดเอวกับห้อยคอ นะครับบริบทของผิวเปิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตรงนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ นะครับเพราะว่ามีคนสงสัยมาผมก็เลยต้องอธิบาย นะครับพอดีได้โอกาสอัดวิดีโอเนี่ยผมก็อธิบายทีเดียวเลย นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคลิปมันตัดก็คือว่าความจำเครื่องเต็ม นะ อ่ะเห็นไหมครับสัดส่วนเนี่ยต่าง เห็นไหมฮะ เนื้อโลหะต่างเห็นไหมครับ เห็นไหมดูเนื้อเหลืองอมทองเห็นไหม เหลืองอมทองนวลๆเห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ยผมเชื่อว่าผิวเดิมๆมานะมีผิวเดิมๆมาตามซอกตามอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าด้วยการที่เขาใช้เปิดมานะ นะครับใช้ผิวเปิดมานะครับพวกคราบสนิม ที่มีมาเนี่ยถูกถลอกออกหมดเลยฮะ ตรงตาเนี่ย จะเห็นว่าตรงตาโอ้ภาพแตกนะจะเห็นว่าตรงตาเนี่ยนะครับมีพวกคราบสนิมเดิมๆอยู่เห็นไหมตามซอกตามอะไร เห็นไหมครับผิวข้างหน้าเปิดแต่ว่าตามซอกยังอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยองค์นี้ถ้าเดิมๆมาผมว่าสวยนะ นะครับแต่ว่าคนเอ่อคนใช้มักใช้เปิดครับนะครับมักใช้เปิดมักใช้ผิวเปิด เห็นไหมครับเนี่ยฮะ ใต้ฐานเป็นดินฮะ ดินขุดนะฮะโดนขุดไปนะฮะนี้เห็นไหมฮะ โดนขุดนะฮะ นี่ นะครับในจอเนี่ยในวิดีโอผมเห็นว่าภาพเป็นสีเหลืองๆเห็นไหมแต่จริงๆองค์จริงอ่ะ นะครับไม่มีนะ <laughs> องค์จริงมันไม่มีสีเหลืองๆแบบแบบแบบในดินที่แบบสีเหลืองอ่อยๆนะไม่มีนะฮะ แต่พอผมดูองค์จริงเนี่ยไม่มีแต่พอดูในภาพวิดีโอดันมี ก็น่าจะเป็นการ adjust สีในเขาเรียกว่า อ่า automatic หรือ เอ ไอ ของของระบบกล้องนะ นะครับอ่ะนี่ครับพิมพ์สะบัดหน้านะฮะ ฐานบัวฟันปลาสูงข้างนี่เห็นไหมฮะ ของแท้และของปลอมฮะนะครับองค์นี้ผมเก็บมาปีหนึ่งนะครับกว่าจะได้องค์แท้มานะครับถือว่าได้บิดซ้ายนะฮะบิดซ้าย นะครับบิดซ้าย นี่ฮะ อืม อ่า โอเคครับก็วันนี้อาจจะ อัดนิดหน่อยนะครับอาจจะให้โชว์นิดหน่อย นะครับแต่บอกว่า อีกไม่นานฮะผมจะได้พิมพ์สุวรรณภูมิ นะครับที่สมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับ และของแท้ๆมาเปรียบเทียบกันใครที่ชม คลิปต่างๆแล้วผมได้พูดถึงสุวรรณภูมิว่าต้องเล่นฐาน ฟันปลาเนี่ยฐานบัวชัดๆเพราะของแท้มันชัด แล้วพิมพ์มันล่ำหัวโตๆพิมพ์ล่ำๆหน้าดุๆ เดี๋ยวมาเจอองค์จริงฮะ นะครับปีนี้นะฮะมาเจอองค์จริงที่สมบูรณ์ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เห็นว่า นะครับพิมพ์ที่ถอดนะครับถอด แล้วเหมือนกับทุกบล็อกเนี่ยถอดจนฐานบัวเนี่ยตื้นข้างหนึ่งลึกข้างหนึ่งเนี่ย นะครับที่ผมบอกว่าเป็นอันนี้เป็นบล็อกที่เป็นเก๊เก่า นะครับ เดี๋ยวมาเจอองค์นี้ฮะ นะครับ มาศึกษาร่วมกัน มาดูร่วมกันฮะว่า ของแท้ๆที่บอกว่าฐานบัวมันเอ่อลึกชัดเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่า อาจจะเป็นเอ่อส่วนเดียวก็ได้ที่ผมเล่น นะครับ แต่ว่าคนอื่นจะเล่นแบบฐานตื้นข้างลึกข้างเป็นแท้ก็ได้ผมไม่ว่าอะไร นะครับ มันเป็นมาตรฐานของแต่ละคน แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นนักสะสมด้วย แล้วเราเนี่ยเราโดนของปลอมมาเราไม่ได้ขายออกอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราตีกรอบเรื่องพิมพ์เป็นสำคัญนะฮะ ตีกรอบเรื่องพิมพ์ ตีกรอบเรื่องเนื้อโลหะและ และมวลสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าของแท้ๆขนาดสัดส่วนและพิมพ์นะครับ ความล่ำของเขาเนี่ยนะครับเป็นยังไงกัน นะครับ อันนี้มันจะชัดเจนกว่า นะครับ ผมอาจจะได้ไม่เหมือนใครนะ ผมอาจจะตีกรอบในสิ่งที่ผมเนี่ย เอ่อ เราเห็นของปลอมมาเนี่ย พอดีผมเห็นของโรงงานมา ผมก็เลย รู้ว่าของปลอมแล้วมันถอดมาเนี่ยนะครับ บล็อกมันจะเหมือนกัน ถอดมา ยี่สิบ องค์ ฐานมันก็ตื้น ยี่สิบ องค์เหมือนกันหมดเลย นะครับ ตรงนี้ผมเองก็มองในมุมของผมนะ นะครับ ใครอาจจะมองแท้มองปลอม ใครอาจจะมองว่าอุ้ยเนื้อโลหะมันแท้ อันนั้นไม่เป็นไรฮะ นะครับ ไม่เป็นไรเลย นะครับ เพราะต้องบอกว่าเก๊เก่าเนี่ยมันมี นะครับ ฐานดินที่เขาเรียกว่าฐานดินที่ทำได้เนี่ยมันมี นะครับ เพราะว่ามันเป็นยุครัตนโกสินทร์ตอนกลางฮะ เป็นดินทรายฮะ ดินทรายดินหยาบพวกนี้มันทำได้ คุณลองคิดถึงหลวงพ่อปานวัดบางลงโคดูว่าทำไมเนื้อดินเขาถึงทำได้ เห็นไหมฮะ เนื้อดินเป็นเนื้อดินที่โซนเดียวกัน เนื้อเดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรรู้ไหมฮะ ของแท้ๆเนี่ย ของพ่อปานนะฮะ เขาจะกรอดินฮะ กรอดินจนเป็นเม็ดกรวดเนี่ย เม็ดกรวดที่เป็นเม็ดเล็กๆขนาดเดียวกัน แต่ของปลอมนั้นไม่รู้ฮะ ของปลอมเป็นดินเดียวกันก็จริงฮะ แต่ไม่ได้กรอฮะ นะครับ แต่ไม่ได้กรอกรอเม็ดกรวด นะครับ ก็จะมีเม็ดที่ขนาดไม่เท่ากัน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องเล็กขนาดเท่ากัน เห็นไหมฮะ แม้ว่าดินจะเหมือนกันก็ตามนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไปไปดูเรื่องเอ่อมาตรฐานในการสร้างของหลวงพ่อปาน นะครับ ดูพิมพ์ เห็นไหมฮะ สุดท้ายก็ดูพิมพ์ดูเนื้ออยู่ดี เห็นไหมฮะ นี่แหละฮะ ก็ต้องบอกว่าของปลอมเนี่ยนะครับ มันมีการพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็มีเก๊เก่ามานะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองหาอีกองค์เป็นพิมพ์เศียรโล้นสร้อยสังวาลที่เป็นของปลอมนะ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอของให้ผมได้ของแท้ก่อนนะครับ มันจะเทียบของแท้เนี่ย พอเทียบของแท้เนี่ย มัน มันทำให้คนดูเนี่ยได้ได้ประโยชน์มากกว่า มันเห็นภาพได้ชัดกว่าที่ผมพูดนะฮะ ตอนนี้นะครับ องค์นี้เราเห็นภาพชัดแล้วนะครับ เพราะมีความ เอ่อ มีความปลอม มีความที่แตกต่าง เห็นไหมฮะ แต่พอเป็น เอ่อ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เคยเห็นของแท้องค์นี้เลยอะ ถ้าผมโชว์แบบนี้ คุณก็คิดว่าองค์นี้แท้ เพราะเราไม่รู้ว่าสัดส่วนของแท้เป็นยังไง เนื้อโลหะของแท้เป็นยังไง แต่พอเราเห็นของที่เป็นของแท้จริงๆเนี่ย ก็ ก็จะมีการเปรียบเทียบให้ ให้ชัดเจนว่า ของแท้ของปลอมมีความต่างและสัดส่วนยังไงบ้าง นะครับอ่ะโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ นะครับอ่ะขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆลงมานะครับค่อยๆลงคลิปแล้วนะครับมีคนขอผมเยอะนะครับพอดีผมไลฟ์สดฮะก็มานั่งคุยนั่งอะไรกับ ทุกๆคนเรื่องเอ่อด้านการบูชาด้วยด้านการเอ่อบนด้วยนะครับด้านการของแท้ของปลอมดูยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ผมเองก็อาจจะบอกได้ไม่หมดเพราะว่าของปลอมมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วผมเองไม่ได้ซื้อไม่ได้มีทุนซื้อของปลอมมาเก็บเอาไว้เยอะนะครับของปลอมที่ผมโดนมานั่นคือผมเองวัดใจมาวัดใจของผมก็องค์นี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาท นะครับราคาขึ้นหมดแต่บางองค์ที่ผมโดนมา สี่ห้าพัน นะครับก็ไม่ได้ขายออกอะไรไม่ได้เอาทุนขึ้นไม่ได้อะไรก็ยังอยู่ที่เดิม นะครับเดี๋ยวรอมีของแท้ก็ได้มาชมกันว่าไอ้ไอ้องค์ สี่พัน กว่าที่ผมโดนมามันเป็นองค์อะไรบ้าง <laughs> นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วก็ ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆผมบอกทุกคนใจเย็นบางครั้งผมก็ใจร้อนนะ นะครับแล้วก็โดนของปลอมมาเห็นไหมดูผมตัวอย่างขนาดผมเป็นผมยังโดนเลยเพราะเพราะความเราใจร้อน ความที่เราใจร้อนความที่เราอาจจะละโมบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ให้ใจเย็น นะครับผมยังโดนเลยนะครับแล้วผมเองก็ นะไม่ได้อายนะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่สามารถแบ่งปันกันได้นะครับอะไรเราผิดเราก็ต้องกล้ายอมรับผิดเนอะ ถูกต้องไหมนะครับเดี๋ยวไม่พัฒนากันพอดี นะครับขอบคุณที่ติดตามกันครับแล้วก็แล้วก็หวังว่าทุกๆคลิปของผมเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาศึกษาใหม่คุณจะเห็นของแท้แล้วคุณจะเห็นของปลอมทั้งสัดส่วนทั้งพิมพ์นะครับอยากให้จำสัดส่วนและพิมพ์ของแท้เอาไว้ นะครับบางอย่างเนี่ยเราไม่เคยเห็นของแท้เลยเนี่ย ลงทุนสักนิดนะครับได้ของแท้มานะครับราคากลางนะครับกับราคาสายตรง จะห่างกันเท่าหนึ่ง นะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับอ่ะโอเคครับขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปมาใหม่นะครับสวัสดีครับ